สวัสดีครับป้าปู
สวัสดีจ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาหาป้าปูครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของป้าปูนำกันเนาะครับก็คืองวดนี้ป้าปูฝันแล้วแม่นบ่ครับ
ฝันแล้วจ้ะ
อ๋อครับครับอ่างวดที่ผ่านมาผมผมบ่ได้มาเฮ็ดคลิปของป้าปูเนาะ
บ่
ครับก็คือป้าปูบ่ฝันครับแล้วก็ผมมาก็บ่พ้อกันเนาะ
บ่พ้อกัน บ่พ้อกันพ้อแต่ยายยายเว้าให้ฟังอยู่
ครับแล้วก็อ่าเลขของป้าปูตอนที่ผมมาเฮ็ดคลิปก็เข้ามาตลอดเนาะป้าปู
จ้ะ
ครับอืมครับสำหรับงวดนี้ป้าปูก็ฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางของป้านำกันครับอ่าป้าฝันมื้อใดครับนี่ครับ
ป้าฝันได้สองสามคืนแล้วล่ะ
อืม
เออฝันว่าเอ๊ะปันไดสิมาจักเทื่อก็เว้ากับยายอยู่ว่าใดคือบ่ทันมาอยู่งวดนี้คือจังซ่ายายเพิ่นบอกว่าอีแม่เพิ่นก็บอกว่ามาแล้วตัว
ครับ
เออเพิ่นว่ามาแล้วเอาคลิปแม่ไปแล้วเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
บัดป้าว่าโอ้มาก็บ่พอดอกเดี๋ยวนี้ป้าเกี่ยวข้าวแน่อีหยังแน่หลายอย่าง
ครับ
น้ำมันท่วมก็เลยได้
อืม
เกี่ยวมือ
ครับไอ้ป้าปูปีนี้ได้เข้าหลายบ่ครับ
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหลายดอกอะบ่ค่อยได้เฮ็ดหลายน้องเขาบ่ให้เฮ็ดนำซ้ำนะแต่ป้าหั้งบืนเฮ็ดสองไร่มันก็ท่วม
อืม น้ำท่วม โอ
นั่นป้าสีป้าพ่วมจะเอารถมาสีเอา
้ ได้จักสอบที่นี่ป้า
เกี่ยวมือได้ทั้งหมดยี่สิบกระสอบ
โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้
เออนั่นงามคือหยังรวยสวยอยู่
ครับขนาดน้ำท่วมนะนี่เนาะป้าปู
เออ เกี่ยวมือจ้างเขาสองมือมือละหาคนป้าเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวดอก
อืม ครับยี่สิบสอบสองไร่
สองไร่
ได้หลายอยู่เด้เนาะป้าปู
เออแต่ว่ามันมันก็งามนะหน้าจกนะหน้าเอาดินเอาหน้าดินออกแล้วก็
อืม ครับ
เอาขี้ไก่ใส่
มันงาม
เอออู้ยงามอย่างคักเลยบ่คิดว่าสิได้ดอกบ่เคยได้ในเขาดอกหน้ามองหันสูง
ครับครับ
อืม
ไอ้ป้าปูก็เฮ็ดซุปีบ่ครับ
เฮ็ดทุกปีแต่มันบ่ได้มีปีนี้ละได้
มีปีนี้ได้หลาย
เออปีนี้ละได้แต่ว่า
อืม
กะน้องเขยให้มาแน่ปีละสิบกระสอบหลานเขยแน่กะพอได้กินอยู่เขา
ครับครับอืม
อืม
ครับแล้วป้าปูฝันว่าจั่งใดครับป้าปู
ป้าฝันว่าว่าป้าไปไสดอกมันเป็นหนองใหญ่
ครับ
หนองกวางว่าเฟื่องกะมีอยู่เฟื่องน่ะกะหลายอยู่แต่ว่ากบป้าฝันเห็นกบ
ครับผม
กบผัดว่ามีกบอยู่สองโตโตใหญ่ใหญ่ขนาดดูเกือบซ้ำแข้งเวลากบอะ
ครับ
ผัดจับมันก็ให้จับบ่ดิ้นบ่ดองบ่หยังให้เขาจับซื่อๆนี่จับทั้งสองมือเลย
ครับ
จับข้างละโต
อ๋อมีสองตัว
มีสองโตจับข้างละโต
ครับ
จับแล้วก็ยกเบิ่งจังสี่ว่าอู้ยกบอีหยังจังไงหมองข้อขาวกบนะในความฝันว่ากบ
ครับครับ
เลยฝันว่าเอ๊ะกบจังไดมันคือจังแนมแนมสิปล่อยกับบ่หารปล่อยมันแนมเฮานะกบนะ
ครับ
ว่าว่ากบมันผีบ่ป้าตอนแรกคิดว่าจะเขาให้หวยจะเขาให้หยังก็บ่ฮู้ดอก
ครับ
แต่เห็นกบป้าก็ย่านแล้วว่าเอ้ยเออเอาเมื่อก่อนว่าสิก็ได้เอากบตัวนั้นมาอยู่
ครับ
กบสองตัวน่ะได้เอากลับมา
อ๋อก็ก็ฝันส่ำนี้บ่มาบ้านนี่บ่ครับป้าปู
จ้ากลับมาบ้าน
เอาเอามาไว้บ้านนี่
เออเอามานี่เอามาเฮือนนี่แหละเฮือนหลังนี่แหละ ก็ว่ายายได้กบมาสองโตวเพิ่นก็ว่าเอามึงบ่กินกบมึงเอามาหยัง
อ๋อ ครับ ครับ
บ่ฮู้กบมันจับง่ายโพดวังสิแม่มันจับง่ายแฮงกบ จับได้ซื่อๆนอนอยู่ให้จับวังสิ
ครับ
แต่ก็เอากบมาว่ะ เอามาบ้านก็ว่าเอามาบ้านก็จักผู้ใดแลนมาหาว่ามาเบิง
อืม ครับ ครับ
ป้าก็ตื่น
อ๋อก็ส่ำนี้เนาะป้า
จ้า
ครับก็คือป้าปูนี่ฝันว่าเจ้าของนี่เดินไป อ่าตามคลองน้ำ
บ่มันเป็นคือหนองบึง
อ๋อเป็นน้องน้ำน้องน้ำเนาะ
เออหนองน้ำแต่บ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใด
ครับ เราเราไปเจอกบกบนี่คือเป็นตาย้านแฮงคือมันโตใหญ่
โอ้ย กบซ้ำแข้งตัวใหญ่ทั้งสองตัวเลย แต่ว่า
ส่ำส่ำขาคนนี่บ่ป้าปู
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ นอนซ้ำแข้งเฮานี่แหละ
โอ้
นอนอยู่ซื่อๆอยู่ปากอะใหญ่แห้งจับ
โอ้เป็นตาย้านเนี่ยนะป้าปูเนาะ
อู้ปากยกมันขึ้นมันมองนี้มันขาวนะมองใต้ข้อมันใต้
ครับ
ขาวจูนพูนเลยมันก็แนมหน้าเฮาอยู่
ครับ แต่เรื่องจริงก็ กบตัวใหญ่ส่ำนี้เราบ่เคยเห็นเลยเนาะป้าปูเนาะ
เฮาบ่เคยเห็น
นี่ตัวส่ำขาเลย
แต่เอามาเฮือนเออเอามาเฮือน
ครับ
แต่ว่าป้าเป็นคนที่บ่กินกบได้ล่ะ อืมกบ
อืม
ปลาไหลเขียดยังบ่กิน
บ่กิน
บ่กินเลย แต่ป้าจับมาเอามา
ครับ เอามาไว้บ้านหลังนี้
เออ เอามาเฮือนนี่แหละ
อืมมันสิเกี่ยวกับ เลขที่บ้านนำบ่ป้าปูนำเนาะถ้าเราตีตัวเลขเนาะ
เฮาก็เสี่ยงไปเนาะ
แม่น แล้วป้าปูเคยฝันลักษณะแบบนี้บ่
อืม อืม
แล้วในความฝันนี่ย้านบ่ป้าปู
บ่
บ่ย้าน
บ่ย้าน ว่ากบแนมหน้ากบกบก็แนมเฮาอยู่แต่ว่าเฮาก็แนมเบิ่งคออุ้ยคือขาวแท้
ครับ ข้อนี่เป็นสีขาว
สีขาวงามแฮงกบตัวนั้น
อ๋อ
กบงามกบ
ทั้งทั้งสองตัวเลยบ่ป้าปู
ทั้งสองตัวเลยอ้วนตุ๊กปุ๊กเลย จับแบบกระยกเบิงอุ้ยกบคือข้องามแท้
อืม ครับครับ
จักเพิ่นสิให้หวยหรือเพิ่นสิแปลแบบใด
ครับ
สิให้ท่านผู้ชมแล้วแปลซอย
ครับครับแล้วอ่าสำหรับป้าปูนี่ป้าปูสิตีเลขจั่งใดครับถ้าฝันลักษณะแบบนี้ ไอ้ก็คือก็คือกบนี่ป้าปูจับทั้งสองสองตัวเลยบ่
ป้า สองโตสองมือ
สองมือคนละข้างคนละตัว
แมนคนละโตข้างละโต
ครับ อืมก็คือจับขายกขึ้นบ่ป้าปูหรือว่าจับจั่งใด
บ่จับโตเลย
จับตัวมันเลย
จับแอวมันเลย จับยกขึ้นเลย
อ๋อ
จับหมองแอวมันหมองนั่นเลยจิ
ครับครับ
จับกะจะว่ามันเงยหนาแนมเฮาอู้คือขาวข้อขาวจูนปูนจิกบ
ครับ ป้าปูแล้วสำหรับความฝันของป้าปูนี่ป้าปูสิตีตัวเลข อ่า เป็นเลขตัวใดครับป้าปูครับ
ป้าตีเจ็ดเก้าสองกับห้าเก้าสอง
อ๋อ ก็คือตีใส่เลข เจ็ดเก้าสองกับห้าเก้าสองเนาะ
จ้ะ
ครับ อ่า ถ้าผมตีผมก็ตีคือป้าปูนี่แหละ ครับ
อืม
เพราะว่าจับกับเจ็ดเนาะป้าปู
จับกะเจ็ด
ครับ
กบกะเก้า
กบ กบกับเก้าสองตัวกับสอง
สองตัวกะสอง
ครับแล้วก็ มือกับห้า
มือกะห้า
กบกับเก้ากบกบกับเก้าสองตัวกับสองเนาะ
แม่น
อ๋อครับคือป้าปูตีคือกันเนาะ
ตีคือกันกับถ้าเบิ่งท่านผู้ชมเพิ่นอาจสิตีแตกต่างกับเฮา
ตี ครับ อืมก็ตีแบบง่ายๆตามความเข้าใจของตะของเนาะป้าปู
นั่นแหละ
อืม
แต่บ้านเลขที่ก็สามสิบเจ็ดอีก
ครับ เออแม่นป้าปูเพราะว่าป้าปู จับกบมาบ้านบ้านหลังที่ป้าปูอยู่เนาะ
มามาบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันนี่แหละ
ครับบ้านเลขบ้านเลขที่ของป้าปูกับบ้านเลขที่สามสิบเจ็ด
จ้ะ
มีหมู่บ่ป้าปู
หมู่ห้า
สามสามสิบเจ็ดหมู่ห้า
เออบ้าน
ก็สามก็สามเจ็ดห้า
บ้านเลขที่ก็สามสิบเจ็ดหมู่ห้า
ครับ ก็เป็นสามเจ็ดห้านะป้าปู
อืมก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับครับ อืมน่าสิเกี่ยวกันล่ะเพราะว่าเอากบมาไว้บ้านหลังนี้เนาะ
เอากบมานี่
ครับแต่บ่บ่บ่ทันได้เฮ็ดกินเนาะป้าปู
บ่ป้าบ่กินกบ
ครับแล้วกบนี่ก็มันตัวใหญ่แห้งนำ
โอ้ยมันใหญ่เอามาเบิ่งซื่อๆว่าซั่น
ครับ
กบใหญ่กบอ้วนขาวข้อขาว
อืมโตส่ำขาเนาะ
โอ้ตัวสำคัญแต่ว่าบ่ได้น่าย้านได้ล่ะกบตัวนั้น
ครับ
กบหน้าฮัก ข้อขาวจูนพูนว่ะ
อืม ครับ
จับมาบ่ดิ้นบ่หยังบ่ต้องหักขาบ่ต้องเฮ็ดหยัง
อืมหักขาก็หักบ่ไหวเด้ป้าปูตัวใหญ่แฮง
โอ้ยใหญ่ขามันใหญ่
ครับครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะป้าปุสำหรับแนวทางความฝันของป้าปุ
จ้า
ครับแล้วมีเลขเพิ่มเติมอีกบ่ป้าปุนอกเหนือจากความฝันแล้ว
เลขเพิ่มเติมบ่มีหือ
บ่มีแม่นบ่ครับ
เออป้าบ่ค่อยได้ซื้อเลขก็เลยบ่ได้ถามเขา
อ๋อครับครับอ่าผมก็ขอบคุณป้าปูหลายๆครับสำหรับงวดนี้ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ